และคลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆมาชมดอกของแคคตัสชนิดหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับรูปร่างหรือว่ารูปทรงของเขาดี แต่บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นดอกกันค่ะ และนี่คือ Mammillaria Beneckei หรือแมมหนามตะขอดำนั่นเองค่ะ อาจจะมีชื่ออื่นอีกนะคะ แต่ว่าจาก การที่นกได้สอบถามผู้ขายนะคะ เขาก็เรียกว่าแมมหนามตะขอดำค่ะ เจ้าแมมหนามตะขอดำก็จะคล้ายๆกันกับแมมหนามตะขออีกชนิดหนึ่งค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ไกลๆตรงนู้น อันนั้นเขาเรียกหนามตะขอแดงค่ะ นกก็เด็ดหน่อเขาออกมาชำในกระถางนี้นะคะ แต่วันนี้เราจะพูดถึงเจ้าดอกเหลืองๆนี้ค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปนกจะมีเปรียบเทียบให้ดูชัดๆกันนะคะ แต่วันนี้นางเอกของเราก็คือเจ้าแมมหนามตะขอดำต้นนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้เห็นหน้าตาเขาที่อยู่ในร้านขายกระบองเพชร นกเชื่อว่าหลายๆคนก็จะกลัวแล้วก็ไม่น่าสนใจสำหรับเจ้าดอกสีเหลืองๆนี้นะคะ ถ้าเรายังไม่เห็นดอกเขา เพราะว่าหนามของเขาค่อนข้างโหดค่ะ แต่เมื่อดอกบานแล้ว เรียกได้ว่าสวยงามมากๆ แล้วถ้ายิ่งตุ่มดอกมาพร้อมๆกันแล้วบานพร้อมกันนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากจริงๆค่ะ จัดเป็นแมมมิลลาเรียอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ให้ดอกได้ใหญ่ค่ะ ดอกก็ประมาณ 4 เซนนะคะ จะใหญ่กว่าแมมมิลลาเรียทั่วไปค่ะ สีดอกก็จะเป็นสีเหลืองเข้มแบบนี้เลยนะคะ การออกดอกของเขานะคะ ประสบการณ์จากการเลี้ยงของนกเนี่ย เขาก็จะให้หรือว่าออกดอกได้ดีในช่วงฤดูร้อนนี้ค่ะ นี่คือที่มาของชื่อของเขาที่เราเรียกกันว่าหนามตะขอดำค่ะ หนามเป็นรูปทรงเหมือนตะขอหรือว่า เบ็ดนั่นเองนะคะ ตะขอเบ็ดค่ะ เกี่ยวเข้าไปนี่ รับรองว่าเจ็บแน่นอนค่ะ ดอกสามารถบานทีเดียวพร้อมๆกันได้ มาทีเดียวพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ต้นนี้จริงๆแล้วนะคะ ไม่ใช่ของนกค่ะ แต่ว่า ได้รับมาจากพี่ท่านหนึ่งนะคะ ที่ติดตาม YouTube นกตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะคะ ที่ยังไม่ค่อยมีใครมาดูเนาะ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสได้ส่งการบ้านพี่ท่านนี้แล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเจ้าต้นนี้นะคะ ดีใจมากที่ได้มาแล้วก็เป็น แคคตัสอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่นกเริ่มชอบเขาแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าให้ดอกที่สวยงามเห็นไหมคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆอีกหลายท่านนะคะ ก็ได้ส่งทั้งกระบองเพชรทั้งของกินของใช้นะคะ นกก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอโอกาสนี้ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ เสน่ห์ของแคคตัสต้นนี้นะคะ เวลาที่เขาให้ดอกเนี่ย ดอกจะสีเหลืองทั้งดอก มีขาวแซมนิดหน่อย เห็นเกสรตัวผู้ไหมคะ ฟูฟ่องมากๆนะคะ เกสรตัวเมียก็จะหลบอยู่นิดหน่อยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแคคตัสหนามโหด แต่ว่าดอกสวยมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ จากประสบการณ์ที่นกเลี้ยงนะคะ ก็จัดเป็นแคคตัสที่เลี้ยงง่ายแล้วก็ตายยาก ไม่มีแมลงกัดกินนอกจากเพลี้ยหอยนะคะ เพราะว่าแมลงคงไม่กล้าเข้ามาก้ำกายแน่นอนค่ะ แต่ก็อาจจะยุ่งยากหน่อยในช่วงที่เราเปลี่ยนกระถางหรือเปลี่ยนดินนะคะ เปรียบเทียบกับหนามตะขออีกชนิดหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งอยู่ด้านขวานะคะ อันนั้นก็จะเป็นหนามตะขออีกชนิดหนึ่งให้ดอกเป็นสีชมพูค่ะเพื่อนๆ ดอกก็สวยเช่นกันนะคะ จะเห็นได้ว่าหนามของเขาเป็นตะขอนะคะ คล้ายกันมาก แต่ถ้าเราดูดีๆเนี่ย เจ้าต้นนี้จะเป็นหนามตะขอสีแดง แล้วก็รูปทรงของลำต้นเจ้าต้นนี้จะเป็นทรงสูงขึ้นนะคะ ก็จะเป็นทรงกระบอกส่วนหนามตะขอดำของเรา นางเอกวันนี้จะเป็นทรงกลม แล้วก็ต้นเขาจะออกเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ ออกด้านข้างนะคะ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างหนามตะขอสองสายพันธุ์นี้ค่ะ ชัดเจนที่สุดก็เมื่อออกดอกค่ะ สีดอกเนี่ยจะช่วยจำแนกสองต้นนี้ออกจากกันได้ชัดนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ